โยนมาซ่าวันนี้เป็นเรื่องเมกาวันนี้เป็นเรื่องดูบายวันนี้เป็นเรื่องชาญายกันกันด้วยนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone ใน patch สองจุดแปดจุดศูนย์ นะท่านผู้ชมนะ เป็น patch ใหม่มาล่าสุดแล้วนะครับในตอนนี้นะครับสำหรับประจำเดือนสิงหานะท่านผู้ชมนะ ซึ่งเจ้าตัว patch นี้นะครับท่านผู้ชมนะเขาจะมีอัปเดตในส่วนของเออเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อจะพูดยังไงดี ในส่วนของปืนนะฮะท่านผู้ชมนะปืนมาใหม่แล้วก็ season pass นะครับอืม season pass นะ battle pass นะพูดอย่างนี้ดีกว่า battle pass มาใหม่นะครับสำหรับซีซั่นห้าเลยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีปืนมาใหม่นะครับปืนคาแลกจุดสามร้อยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ เอฟ อาร์ Avenger นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวปืนไหนอีกวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่าปืน เอ็ม หนึ่งสาม ซี นะท่านผู้ชมนี่ปืนใหม่ที่เข้ามานะครับแล้วก็แก้อ่า optimize อ่าข้อเสียต่างๆของเจ้าตัว patch จาก patch ที่แล้วนะท่านผู้ชมนะให้แบบว่ามันดียิ่งขึ้นนะฮะน้องๆนะโคตรโหดโคตรตรึงโคตรอันตรายอะพี่แต่ว่ารู้สึกว่า มันก็มันก็ไม่ได้เนี้ยบนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่ามันก็ไม่ได้เนี้ยบมากนะครับจาก patch โอ๊ยอันที่แล้วต่อยต่อยต่อยเฮ้ยเอ้ยเอาดิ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 กำปั้นกำปั้นใส่เลยดิใส่นัวใส่นัวโคตรโหดโคตรตรึง เอ้ยเอาดิเอาดิไปไหนไปไหนนี่นี่ นี่ รู้สึกมันจะมีตัวมานี่มาคนดูเฮ้ย ยิงหัวยิงหัวเฮ้ยเกือบไม่รอดคนดู หัวโล้นหัวโล้นเว้ยมีตัวมาตัวหนึ่งหนีก่อนหนีก่อน เดี๋ยวเราเปิดไปครับสวยดักดักรูดักรู โคตรโหดโคตรตรึง เอาดิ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 สวย เฮ้ยโอ้โหโดนระเบิดใครวะยิดเข้ อู้ทำไมมันนัวแถววะแถวนี้ <laughs> นัวจัดจัดนัวจัดจัดคนดูดูดิ เออเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะ โคตรนัวนะตอนนี้นะคนดูนะ ว้าจะตุยแล้ว ตุยเย่เลยดีกว่านะคนดูนะโคตรโหดโคตรตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยเอิงอ่า giving up กดตายไปเลยดีกว่าคนดูอ่า มา ได้ไปลงติดคุกสักหน่อยนะติดคุกโนตริงโนก็อต มาเลยครับน้องๆ skip ครับ skip มีแดด เอาว่าว่าโคตรหนุนโคตรตรึงนี่เลยกำปั้นใส่เลยใส่เดียวใส่เดียวเฟี้ยวๆ เอาดิเอาดิ เฮ้ยในนี้มันเยอะจังวะรู้สึกว่าลื่นอยู่นะลื่นอยู่นะ patch นี้นะครับ ลื่นอยู่ลื่นอยู่คนดูไม่ไม่ไม่คิริ้วคิเหร่เท่าไหร่สำหรับ patch นี้นะ เด้ อะไรจ้า ไปไหนครับสุดรอนี่ใส่เลย รอเนี่ยตอนนี้เรารอลงอยู่นะครับมันกำลังยิงกันอยู่ตุกตักตุกตักอยู่อยู่ข้างล่างอยู่นะ <laughs> มาเลยครับน้อง หลายคนถามพี่ทำไมพี่ใช้มือถือรุ่นอะไรนะครับพี่ใช้ Lenovo Legion Duel สองนะ โคตรชัดโคตรตรึงโคตรอันตรายนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้นะฮะใครอยากได้ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปด้วยคนดูเด้อเป็น gaming phone นะครับ Snapdragon แปดแปดแปดแรมสิบหกกิกรอมห้าหนึ่งสองนะ แรงจัดๆแรงเมื่อสามปีที่แล้ว ตอนนี้พี่จะหาขายได้เลยคนดูหมื่นนึงเอาไปเลย เฮ้ย เฮ้ยมันไปไหนวะ นั่นไงนี่ดิตายดิ ตุยเย่ไปเลยดิโอ้โห โกนโหดโคตรตรึง มาลงมาแล้วนะครับโดดร่มชิวๆลงกับเพื่อนดีกว่าคนดูนะรอบนี้ <laughs> อยู่กับเพื่อนหน่อยอยู่กับเพื่อนจะฝูง ไปวู้ฮู้ ไปแล้วครับพี่ เฮ้ยเพื่อนเรายิงใครอยู่วะน่ะ เพื่อนเรายิงใครวะ ทำไมตัวมันเท่จังวะ เท่จัดจัดเท่จัดจัดอุ้ยแต่ภาพชัดขึ้นนะคนดูภาพชัดขึ้นนี่นี่นี่ผมเปิดโหมดแรมเพจนะหุ้ยมีคนมา เออเออโดนอยู่โดนอยู่ตรงนี้แต่มันไกลโพดว่ะ เดี๋ยวไปหาเก็บสนงสไนก่อน โอเค เก็บเกราะครับ เฮ้ย จากไหนจากไหนเหมือนโดนจากหลัง เหมือนโดนจากข้างหลัง นี่หรือเปล่ามันมาก่อนมาจุดนี้ไงนี่ไงนี่ไง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไปไหนไปไหนไปไหนสวยล้มล้ม เอาว่ะเอาว่ะโอ้ยเดือดเดือด โหอย่างเยอะ สวยสวย สวยสวย เอาว่ะ สุดจัดสุดจัด <laughs> กดอิ่มกดอิ่ม อิ่มจัดจัดอิ่มจัดจัดคนดู มาว่ะมาว่ะรอบนี้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเปลี่ยนก่อน ปืนนี้ปืนนี้เฮ้ย เอออันนี้อันนี้เฮ้ย นี่ลูกซองโอเคเอ้ยนี่ได้อยู่ได้อยู่ลูกซองนี้ เอาไว้ระยะใกล้นะครับไปโหลูกซองติดติดสโคปดาลูกซองระยะไกล <laughs> งงเดรกเลยนะอยากได้เอดอปอ่ะ แต่เราอยู่ใกล้เพื่อนกับไว้ ไว้ดีกว่านะคุณดูนะ บอกเลย ไปจ้าบูทจ้า นั่นไงนั่นไงมากันเยอะเลย เคาะเคาะก่อน เพราะ โอ้ไม่โดนเลยว่ะ โอ้โหไม่โดนเลยว่ะวัดไรเฮก มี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 ราชาอยู่แถวนี้นะคนดูเดี๋ยวค่อยไปล่าราชาแป๊บนึง ขอหวดไอตัวที่มันวิ่งมันแหลม เราแถวนี้ก่อน อืม มีกันแหลมมีกันแหลมเฮ้ย เอาดิล่วง มีกันแหลมมีกันแหลมล่วงนี่ครับ โคตรึง เฮ้ยเหมือนจะมีปืนดีนะนี่ไอหนุ่มนี่โอ้ไม่ไม่ดีหรอกไม่ work ละ ไอหนุ่มนี่ล่ะ มี lag ๆนิดหน่อยนะ patch นี้นะครับ lag ๆนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่า patch ที่แล้วนะโอ้วงบีบแล้วว่ะ ไปไปไปผมดูก่อนนี้ ไม่รู้ว่าของผมมันสามารถที่จะ สับโอ้ scope มันใส่ไม่ได้นะโอเคไม่เป็นไร ไปก่อนเด้อวงมาแล้วเด้อนาย ไป เย้ โคโนดโคตรึงเอ้ย เอาว่าเอาว่ามันพาไปยิงกันนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ อุ้ยตรงนั้นกันเดือดนะเป็นผมไม่ไปดอก <laughs> เข้าวงดีเกือเฮ้ยนั่นไง โอ้ยกระสุนหมดอีก เฮ้ย เออหัวหัวเน้นๆ ลูกซองเลยเด็กครับหัวแตก เอาดิเอาดิ ลูกซองเลยโนตึงโนก็อต นีมาเหรอน้อง <laughs> ตุยเย่ครับตัวละครนีมา เฮ้ยมันจะขึ้นมาบนนี้ เอาดิเอาดิโอ้ยโอ้โหยังไม่ตาย เพื่อนเหรอ วัดไรอีกโอ้มันโดนยิงขนาดนั้นไม่ตายนะวะโอ้เกิน ไม่ได้เกิดใหม่นะนี่จริงๆ ตุยแล้ว เดี๋ยว เอ้ยรถมันจะระเบิดแล้วเมื่อกี้ผมน่าจะใช้ลูกซองนะคุณดูเนาะ ไปไปไปออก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 อืมปะโถเอ้ยตุยเย่มาเลยว่ะ ออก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 ไหนเมนเมนูโอเคไป let's go ลุย เดี๋ยวนี้เราจะไปลองเล่นนะโหมด Mosh Pit กันบ้างนะท่านผู้ชมนะน่าเฮ้ยยังเงยยังตรึงยังเงยยังตรึงไปลุย มาว่ามาว่าคนดูพร้อมลำหรือจะดื้อ โคโนดโคตรึงงี้ลำชวงชวงเอาดาบมาลำก่อน มาดิมาดิอืมยึดจุดก่อนนะครับคนดูนะตอนนี้ เออเกมกระตุกแทะ มาว่ะมาว่ะรู้สึกว่า movement มันช้าลงนะคนดูนะ ไหน ยึดจุดไว้ก่อนครับยึดจุดไว้ก่อนอันนี้เป็นเป็นโหมดยึดจุดนะคนดูเฮ้ย มีใครตุยหรือเปล่าแถวนี้ นี่เฮ้ยนั่นไง สวยสวยเพื่อนทำดีเพื่อน เอาว่าเอาว่ายึดจุดไว้นะครับห้าวิ โคโนดโคตรึงอันนี้ผมเล่นโหมด mosh pit นะเป็นยึดจุดนะครับทำแต้ม capture ต่อไปมาแล้ว เอาว่าไปลุย โคตรึง เห็นแล้วหนึ่ง สวยแตก โยนระเบิดไปเพื่อนวู้ แทงก่อนแทงยา สวยสวยร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยไป เอาดิเอาดิยิงยิง ชักกระสุนก่อนเข้าไปยึดวะหัวหน้าเอ้ย โอ้ โดนยิงว่ะ <laughs> มานักดาบมาแล้ววู้ฮู้ ลุยเลยจ้าสุดล่อสุดตรึงไม่ดึงได้ไงนี่ไงนี่ไงอยู่กันเต็มเลยสัตว์ ตายโอ้ยแม่งอยู่ตัวหน้าอีก <laughs> ยึดไว้ยึดไว้ยึดไว้มาเฟรน เปิดไฟ เอาดิเอาดิ อุ้ยเจ็บอยู่นั่นน่ะเจ็บอยู่น่ะ มาดิมาดิผมรอดักยิงอยู่โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนยิงโดนยิงตายได้ไงวะ โอ้ยเจ๊กโหดโพด โยนระเบิดไปก่อนระเบิดไฟก่อนฟิวปุ่มอุ้ยโอ้ยแม่งเอ้ย ได้ฮิก อย่างนี้มันต้องปั๊บเป็นปืนใหม่แล้วต้องปั๊บสไนมาแล้วนี่ดูจากทรงแล้วนี่คนดู มีหัวใจพิเศษทองเอาไว้ให้คนพิเศษไหนสไนพี่อยู่ไหนวะเปลี่ยนรถเอาก่อนเลยครับสไนพี่แม่งน่าจะชัวร์กว่านะฮะคนดูนะ ปั๊บอืมสไนโนตรึง ไว้ยิงระยะไกลให้ลูกน้องโอ้ย เดโชไทย นี่เลยครับอุ้ย นี่เลยครับล่วง เจ็บอยู่แต่ไม่ตุย นี่เลยครับล่วง เออ เออล่วงล่วงโดนอยู่โดนอยู่ หัวตรึง เข้าไปหน่อยเพื่อน มาว่ะมาว่ะ เฮ้ย โดนจากไหนวะ อืมสวยสวย เอาดิเอาดิพกคู่โคตรโหด บุกเลยเลยครับอย่างนี้ โผล่สุดมาแล้ว ตาย ตาย เอาวะเข้าไปเข้าไป ตาย หัวตรึงหัวตรึง รอรอคนดูรอ ลิงรอก่อนเลยแถวนี้ เฮ้ย แม่งเอ้ยตัวนี้มันมีคนมานะคนดู ต้องยิงนัดเดียวอะนัดเดียวให้ตุย นี่ดิโอ้ยยิงขามันไม่แตกแม่งเอ้ยสไลด์มาเลยหนุ่มได้ <laughs> เจอตัวตึงมา ตัวตึงแห่งสงคราม ได้แล้วเองจะเจอพรีนะน้อง รอแป๊บไปเช็คเกมกระตุกเชียอะไรทั้งหนาเนี่ยซะเอ้ยเกม นี่ดิหลังแตก นี่ดิ มาดิมาดิอะไรโนตึงโนก็อต นี่ดิล่วง เฮดช็อต นี่ดิอุ้ย นี่ดิสวยโคตรตรึง ตอนไหนพี่แม่งอย่างจ้าบ จ้าบปิงนุกเลยพี่ รอเลยครับดักยิงไก่ ชนะไม่ชนะช่างโคตรแม่งกูยิง มาดักยิงอย่างเดียวหัวแตกไอ้สัส <laughs> นี่เลยครับอุ้ย นึกว่าคนด้านบน นี่เลยครับล่วงโคตรโหด ตอนไหนพี่โคแม่งโหดจัดเลยว่ะ กินนิ่มๆเฮ้ยรู้สึกว่าแผ่นนี้ยิงง่ายขึ้นคนดู แตกหนึ่ง แตก โอ้ยโดนข้างมึงเกือบไปแล้วนะ โดนข้างๆมา มาเว้ยมาเว้ย ตุ่มยิงให้เพื่อนซะหน่อยนะคนดูนะ นี่เลยครับล่วง ข้างในข้างในข้างในเข้าไปเข้าไปเข้าไป บุกเข้าไปบุกเข้าไป ไอ้นี่สไนไอ้นี่ไอ้นี่เล่นมีดโอ้กูโดนอะไรมาเนี่ย มันตัวหนึ่งเล่นมีดตัวหนึ่งเล่นนู่นนี่นั่นโอ้โหเอ้ย เอาหน่อยเพื่อนเอ้ย ไม่โดนยึดไปหมดแล้วเลย เอด้าผมหาตัวหาตัวเจออยู่แถวนี้อยู่ ไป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  เข้าหน่อยโอ้มันจะชนะแล้ว วิ่ง โอ้ยจากข้างบนนี้โคตรเยอะ ลงลงลงเติมลงเติมโอ้มันจะชนะแล้วนะเพื่อน โมฟรีนอ่า เรียบร้อยฮะชนะไปแล้วนะครับโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใน patch สองจุด แปดจุดศูนย์นะท่านผู้ชมนะเป็น patch ใหม่ล่าสุดนะครับประจำวันที่ห้าสิงหาคมสองพันยี่สิบสามนะท่านผู้ชมนะเออ patch ใหม่ก็อัปเดตซีซั่นห้ามานะครับแล้วก็อัปเดตปืนใหม่มาสามปืนนะท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้เลยอย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยกับพี่โค้ก channel เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีแบบนี้ต่อไปด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย